โอ้เด็กมาทำเมินใส่ดีกว่าชอบล้อกูว่าอ้วนดีนะ ให้ตายเถอะเป็นการตักดินที่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังตักไอติมเลยไม่ชอบดินแบบนี้เลยจริงๆป๊าดปอกเปลือกต้นกระบองเพชรยังกระปอกเปลือกมะละกอเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์เลยที่สามารถกินได้น่ะมีการเอามาหั่นสไลด์ด้วยน่าเอาไปจิ้มน้ำพริกกะปิกินอุ้ยตายเอามาตากแห้งเหรอจะเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แบบไหนกันนะ อุปกรณ์แบบนี้ก็มีด้วยมันคือที่อะไรวะน่ะ เจาะรูกล้วยเหรอจะเจาะไปทำไมวะจะว่าเป็นการเอาแกนออกเหมือนแกนแอปเปิลก็คงไม่ใช่เพราะกล้วยมันไม่มีแกนเอาไว้ทำเป็นกล้วยสอดไส้อะไรเงี้ยเหรอ ไฟมันจะลุกโชนโชติช่วงชวไลไปไหนครับเนี่ยเห็นแล้วอยากจะผูกผ้าพันคอลงไปเล่นรอบกองไฟเลยว่าแต่นี่มันใช่เครื่องปั้นดินเผาปะเนี่ยเผาอย่างนี้เลยเหรอ ยังกับบะหมี่แห้งที่ใส่พวกเครื่องในไก่ตับไก่แล้วก็เอาไปห่อด้วยแป้งเลยพอห่อแล้วรูปทรงมันดูแปลกๆอ่ะมันเหมือนพวกไส้อะไรสักอย่างเลยแต่น่าซีแซบนะ โอ้โหแค่ดูตูก็ซีฮากแล้วเนี่ยเป็นตาเวียนหัวคักอย่าเรียกว่ารถไฟเหาะตีลังกาเลยครับเรียกว่ารถไฟเหาะควงสว่านเลยดีกว่าหมุนติ้วๆมาแต่ไกลเลย Jelly Melts คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นเจลหอมปรับอากาศหรือเปล่าพอพลิกกลับอีกด้านแล้วคล้ายหยดน้ำเลย ไปดูกันครับว่าพวกเขาเหล่านี้จะต่อกันเป็นขบวนยาวไปได้ไกลสักแค่ไหนพูดไม่ทันขาดคำเลยหลุดไปแล้วก็ยังได้อยู่แฮะแบ่งเป็น2ขบวนแข่งกันเลยทีนี้แค่ดูก็มันแล้วอะ บนหน้าปัดนาฬิกาใส่น้ำไว้อยู่เหรอโอ้ my god ผมนึกว่าไอ้ลูกปัดลูกเล็กๆมันจะแค่ไหลลงมาเฉยๆแต่นี่มันไหลเป็นรูปหน้าเสือเลยเหลือจะเชื่อ Amazing จริงไม่ติงนังตอนยังไม่หมุนก็ดูธรรมดาใช่ไหมครับแต่พอหมุนเท่านั้นแหละเหมือนลูกคลื่นบนฟิตเจต สปินเนอร์กำลังขยับจริงๆเลย มีการโรยแป้งเพื่อไม่ให้ก้อนแป้งในกระบะมันเหนียวหนืดติดโต๊ะใช่ไหม ก้อนแป้งมาดูเนียนนุ่มน่าขยุมน่าจุ่มจิ้มจุงผมพูดอะไรครับเนี่ย ไปชมการเชื่อมแก๊สแบบงามๆกันครับให้ตายเถอะผมไม่เคยเห็นรอยเชื่อมแก๊สที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อนเลยมันมีลวดลายเป็นรูปตัววีอยู่ที่ด้านบนรอยเชื่อมด้วยนี่มันคืองานศิลปะชัดๆมนหลีมนหลีนี่ถ้าไม่หยิบไม้ขึ้นมาตั้งนะคือดูไม่รู้เลยครับว่าไม้เนี่ยมันถูกตัดแบ่งเป็นท่อนๆไว้อยู่ไม่เห็นรอยตัดเลยแม้แต่นิดเดียวพอวางเรียงแบบนี้แล้วเหมือนเป็นไม้คนละชิ้นกันน่ะคลาสโทน้ำมันเครื่องเหรออ๋อน่าจะเป็นการเปรียบเทียบความหนืดของน้ำมันเครื่องแต่ละแบบหรือเปล่ายิ่งตัวเลขด้านหน้าเยอะก็ยิ่งมีความหนืดเยอะสังเกตจากที่ลูกเหล็กมันจมลงมาช้าสุด อุ๊ยเบบี้โยดาโงกุลก็มามีตัวละครดังๆจากการ์ตูนหลากหลายเรื่องเลยเชียวมันน่าจะเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือไม่ก็งานประกวดบอลลูนเหรอต้องเป็นงานที่ดังมากแน่ๆนั่นแหละดีมากไถไปยาวๆเลยลูกพี่อารมณ์เหมือนโดนแบตเตอเลี่ยนไถหัวจนเกลียนน่ะเป็นการตัดแต่งต้นไม้ที่ไม่ได้มีลูกเล่นลีลาเยอะเลยแต่ดูแล้วฟินเฉย Jesus Christ นี่มันคือรูปปั้นน้องกระต่ายยักษ์ที่เอาใบไม้แห้งมาติดไว้เหรอ จริงปะเนี่ย อยากไปลองสัมผัสดูจัง ถ้าเป็นใบไม้แห้งมันก็ต้องย่อยสลายได้อะดิ หรือจะไม่ใช่ใบไม้จริง แค่ดูเขากำลังโกยพริกลงมาจากรถบรรทุก แต่ทำไมผมรู้สึกแสบดากชอบกล แหมพูดแล้วก็อยากกินส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆไม่ใส่พริกเลย เยอะขนาดนี้เอามาถมที่ได้เป็นไร่เลยนะ ไปชมความมหัศจรรย์ของกาแฟตุรกีกันครับ Impossible พอไถหม้อไปในทรายแล้วกาแฟมันเดือดปุ๊ดปุ๊ดเฉย เดือดเหมือนจะล้นขึ้นมาเสียให้ได้ ดูดิ เหมือนปริมาณมันเพิ่มขึ้นมาเลย Beautiful น่าจะเป็นการนำเรซินนะครับ มาเทมาเกลี่ยเคลือบไปบนไม้หรือเปล่า มันว้าวจริงๆให้ดิ้นตายเถอะ แซะไม้ออกมาซะ ม้วนต้วนเป็นขนมทองม้วนเลย อันนี้แซะได้บางมาก แค่ดูเขาตัดขนแปรง แม่งก็ทำให้ฟินได้ให้ตายเถอะซาร่า ไอเครื่องตัดนี่มันเหมือนหัวแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ยักษ์เลย เป่าแก้วอัดกับหัวเสาเหล็กเลยเหรอ เกิดไฟลุกพรึบแป๊บเดียวแล้วก็หายไปแล้วอีหยังวะ พอดูแบบนี้แล้วเหมือนเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์เลยเนาะว่าไหม นี่มันเป็นที่จัดงานแต่งหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรครับเนี่ย มองไปทางไหนก็มีแต่ดอกกุหลาบสีชมพูหวานแหววเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบันไดผนังเพดาน โรแมนติกเกิน ไปดูการขัดแก้วกันครับว่าจะออกมาใสเพียงใด Jesus Christ มันใสกริ้งราวกับเป็นแก้วล่องหนยังไงอย่างนั้นเลย ใสจนขนลุกซู่ ไปชมการเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้าย wakeboard แต่ใช้ร่มในการลาก สิเท่ไปใสเท่จนหมาวิ่งไล่ อุ้ยข่าวว่าอีเดสกาน่ารักง่ะเหมือนใส่วิกเลย ทำสีขนซะยังกับหมาการ์ตูน ไปดูเขาตอกขวานเพื่อผ่าหินกันครับ โอ้ ไม่ธรรมดา ความหนาของหินแต่ละแผ่นดูเท่าๆกันหมดเลย ว้าวซา ผ้าขาวบางที่ลอยขึ้นไป มันเหมือนแมงกะพรุนขนาดใหญ่เลย เป็นการฝึกซ้อมหรือแค่กางผ้าเนี่ย ปาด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  นี่มันไอศครีมหรือว่ากระบองยักษ์วัดแจ้งครับเนี่ย ซี่ใหญ่ไปใส แค่ดูน้ำตาลในเลือดตูก็ละอุแล้ว ว้า นี่มันเหมือนเป็นสวงสวรรค์ของเหล่านกแก้วเลยนะนี่ ดีนะไม่อยู่ที่เมืองไทย ไม่งั้นนกแก้วคงโดนจับทำสบู่หมด สบู่นกแก้วถุย ใครอยากจะทำค็อกเทล7สีแบบนี้เป็นนะครับ ให้ search คำว่าวิธีการทำ rainbow cocktail นะครับ แบ่งแต่ละสียังไง ให้มันพอดีเป๊ะแบบนี้ What แค่ดูเขาปูพรมก็ทำให้ผมฟินได้เหรอ ฟินพร่ำเพรื่อจริงๆ พรมดูแพงแพง มันคือหัวปลีนะครับ หรือว่ามกราคมนั่นเอง ถุยนั่นมันหัวปีไม่ใช่หัวปลี มันเป็นส่วนช่อดอกของต้นกล้วยนะครับ เอาไปจุ่มทำเป็นลวดลายสินะ คุณผู้ชมคิดว่าสิ่งนี้มันคืออะไรครับ น่าจะเป็นอ่างล้างหน้าหรือเปล่า ลายเลิศจริง โฮหลีบุ้งกี ยังมีกระจกสองแผ่นซ้อนกันอยู่เลยอ่ะ น้ำแข็งคือเกาะดีเทวา นี่เป็นร้านขายพิซซ่าหรือเปล่าครับ โอ้โห หมุนพลิ้วจัดๆแบบนี้ดีอ่ะ ลูกค้าได้ดูเพลินๆระหว่างรอกิน เชลลือ ฟินเป็นบ้า เมื่อได้ดูเขาลงน้ำยาเคลือบพื้นไม้แบบนี้ เงาราวกับว่าเมื่อเหยียบพื้นลื่นหัวแตกได้เลย มองแวบแรกผมคิดว่ามันคืออะไรรู้ไหมครับนึกว่ามันคือไอ้ที่สวมหัวเด็กเพื่อกันแชมพูสระผมเด็กเข้าตา ที่ไหนได้เป็นผ้า มันไม่ใช่วุ้นนะครับ แต่มันคือเทียนนั่นเอง ใช้แม่พิมพ์ขึ้นรูปเทียนแบบนี้ก็ง่ายดีแฮะ ดีไซน์เทียนกิ๊บเก๋ยูเรกาเป็นบ้า มองแวบแรกนึกว่าเป็นประตูบ้าจริงเชียว น่าจะเป็นป้ายหาเสียงหรือเปล่า ถุยคิดไปได้ จะได้เห็นแล้ว ไอ้กู ไปดูการเฉือนตัดโลหะ เพื่อทำเป็นเกลียวด้านในแบบชัดๆกันครับ เต็มเต็มตา อุ๊ยอุ๊ยแผ่นน้ำแข็งที่เกาะกระจกหน้ารถ มันแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วไหลลงมาพาใจชื่น งานศิลปะชิ้นนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมาก ลึกจนผมไม่อาจเข้าถึงได้จริงๆ ไปดูการตอกเหล็กยึดหมอนรองรางรถไฟกันครับ ที่ผมทึ่งคือหัวค้อนเล็กนิดเดียว แต่ตอกอย่างแม่นไม่พลาดเลย เขาจะเอาแป้งนี้ไปทำของกินแบบไหนกันนะ ออกมาเป็นก้อนแบบนี้เลย คล้ายๆแป้งมันโถเลยอะเดี๋ยวนะ นี่มันใช่ก้อนแป้งอันเดียวกับเมื่อกี้นี้หรือเปล่า แต่มันดูชิ้นเล็กกว่านะโรยอะไรน่ะน้ำตาลอ้อยเหรอ โอ้โห ปาดแล้วโปะปั๊บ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 ฉาบปึ๊บปั๊บปิดร่องเนียนกริบ อยากรู้จริงๆว่าใครเป็นคนออกแบบป้ายเปิดปิดร้านแบบนี้กันนะ มัน genius มาก พอลงน้ำยาเคลือบไม้แล้ว ผลิตภัณฑ์มันดูดี ดูแพงขึ้น 300% ผมแตกปลาย ซอยแล้วหายเบิด อุบระ มีเครื่องรัดของแบบนี้ เอาไปใช้งานได้หลากหลายอีหลี ถ้ารัดพวกกล่องสี่เหลี่ยมจะได้ไหมเนี่ย อันนี้ไม่ได้มีการเร่งความเร็วคลิปใช่ไหมครับ จุ่มเร็วๆ มือหนึ่งจับ มือหนึ่งจุ่ม มือหนึ่งจุ่ม มือหนึ่งจับ ผมได้ยินเสียงในใจพวกคุณนะ มึงจะจุ่มจะจับอีกนานไหมเนี่ยคนภาค อ๋อ มันเป็นเครื่องแกะเมล็ดข้าวโพดออกจากฝักเหรอ แต่ที่ผมสงสัยคือ ฝักข้าวโพดบางฝักที่ถูกแกะแล้วถูกหยิบออก แต่บางฝักก็ไม่ถูกหยิบออก คุณผู้ชมสังเกตไหม หรือว่าผมคิดไปเอง โอ้ my god เป็นเส้นแป้งที่มีสีสันคล้ายหนังยางมากเลยอะต้องมีคนคิดเหมือนผมบ้างแหละ อะไรนะไม่มีเลยเหรอ ผมคิดเองคนเดียวก็ได้ เอาไม้มาตัดแบ่งเป็นแท่งๆ คล้ายแท่งเวเฟอร์เลย หาแนวเปรียบเทียบแต่กับของกินนะ ผมเนี่ยเป็นโรคอะไรวะ เห็นอะไรก็นึกถึงแต่ของกินไปทุกทีสิให้ตายเถอะ เอาน้ำตาลมาทำเป็นรูปทรานฟอร์เมอร์แฮ่ทานสคริปแฮ่ทานข้าวยังแฮ่ทานตะวันแฮ่ถูกแล้ว ตรงตากับปากทำง่ายดีแฮะ น่ารักอะ เป็นการตัดเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็นข้อไก่ใช่ไหม นั่นแหละ ตรงส่วนนี้ถ้าเอาไปทอดกระเทียมนะ อย่างเด็ดพูดแล้วหิวเลยกู อุตตา น้ำแข็งที่เกาะอยู่ในตู้เย็นตู้แช่ มันเหมือนหิมะชะมัดญาติ น้องๆหนูๆ อย่าไปแซะน้ำแข็งในช่องฟรีซแบบนี้เด้อ เดี๋ยวตู้เย็นพังหมด ถ้าจะน้ำแข็งออกก็กดปุ่มละลายน้ำแข็งเอา โอ้โห เทน็อตตัวเมียออกมาจากถังยังกระเทปูนเนี่ย จะเรียกว่าน็อตตัวเมีย หรือจะเรียกว่านัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเรียกนัด นัดกันแล้วก็ต้องมานะ ว้าวว้าว อันนี้ผมจนปัญญาจะเดาจริงๆนะเนี่ยว่าเขากำลังผลิตอะไร มีการเอาแถบเชือกเหรอ ที่มันดูคล้ายๆพู่ลูกเสือ แต่ยาวและใหญ่กว่าเยอะมาติดกาวเข้าไปด้วย ดูเจ้าเครื่องนี้มันดัดท่อเหล็กเป็นเกลียวสิครับ ม้วนท่อเหล็กยังกับม้วนเชือก ฮะ พ่นสีฝุ่นเข้าไปเหรอ อ๋อ เป็นการผลิตโคมไฟหัวเสาหรือเปล่า ที่มันเป็นกลมๆขาวๆอ่ะ น่าจะเป็นเครื่องตัดแต่งใบผักนะครับ ให้มันไม่บานไปเบียดกับต้นอื่นมากเกินไป มั้ง โอ้ น้ำหมึกสีดำมันแตกกระจายเป็นฝุยฝอยเม็ดเล็กๆเชียว ฟีลเหมือนกำลังส่องดูอะไรสักอย่างผ่านกล้องจุลทรรศน์เลย คุณผู้ชมดูพื้นดินนั่นสิ ยังกับมีตอไม้หลายๆตอขึ้นเบียดกันอยู่อ่ะ พื้นดินมันคือแตกระแหงอีหยังซ้ำนี่ ไปชมส่วนหนึ่งของการผลิตหวีไม้กันครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนดูแล้วรู้สึกเสียวนิ้วเหมือนผมแน่ๆ นิ้วกับใบเลื่อยห่างกันไม่ถึงเซนเลยมั้ง มันคือเส้นแป้งเหรอ หรือมันคือสลาม มีการเอามารวบให้เป็นก้อนด้วยแฮะ เด็ดเอาไปใส่ มันเหมือนเกี๊ยวเลยอะแต่ใช้ไข่ห่อไส้แทนแป้งเหรอ เดี๋ยวนะ นั่นมันกระทะหรือมันกระบวยครับเนี่ย เรียกไม่ถูกเลย น่าจะเป็นการทำไข่เยี่ยวม้าด้วยวิธีดั้งเดิมของจีนนะครับ โดยการเอาไข่ไปเคลือบด้วยโคลนที่ผสมไว้ และพอกด้วยแกลบเพื่อป้องกันไม่ให้ไข่ติดกัน มองแวบแรก ผมเห็นเป็นแผ่นรองด้านในรองเท้าผ้าใบไปได้ยังไงวะเนี่ย คงเป็นแผ่นแป้งแหละ นี่ก็ห่อโหดเกิน น่าจะเป็นการทอดโดนัทนะครับ เพราะว่าที่ผ้ากันเปื้อนเขาเขียนว่าโดนัทเล่นง่ายไหมล่ะ <laughs> ทำไมผมเห็นแล้วนึกถึงซาลาเปาทอดมากกว่าโดนัทแฮะ อาจจะเป็นเพราะผมชอบกินซาลาเปาทอดก็เป็นได้ นี่เป็นการปอกเปลือกสับปะรดพร้อมกับแซะตาออกที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ เพราะว่าเขาเร่งความเร็วคลิปหยอกๆแต่ถึงไม่เร่งก็เร็วอยู่ดี พระเจ้าช่วย เมนูอะไรทำไมมันถึงได้ดูเหลืองกรอบเย้ายวนชวนรับประทานอย่างนี้ คล้ายข้าวแตนผสมไข่เจียวเลย อันนี้ก็น่ากินนะ น่าจะเป็นเมนูไข่ห่อไส้นะครับ เรียกว่าไข่เจียวห่อไส้ก็ได้มั้ง ไปดูความโหดของเครื่องตัดเครื่องฉีกยางรถยนต์กันครับ คำว่ารถยนต์ของผมนั้นหมายถึงรถทุกชนิดที่มียางนะฮะ ที่ไม่ใช่รถมอไซค์อ่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาทวงได้ว่า พี่ครับมันยางรถแทรกเตอร์นะไม่ใช่ยางรถยนต์ นั่นมันหนังหมูนี่นา มีการโกนขนออก แค่โกนไม่เกลี้ยงต้องถอนอีกเหรอครับ พอเสร็จแล้วก็เอามาม้วนและรัดเชือกไว้ สิเอาไปเฮ็ดอย่างว่า อย่าบอกนะว่าเอามาใช้กับอาหารเหล่านี้ ไม่มั่งสิ่งที่เขากำลังใช้เคียวขูดหญ้าแห้งออกอยู่นี้ มันคืออะไรใครทราบบ้างครับ มันทำมาจากดินหรือเปล่า ชัดแล้วแหละว่ามันคือดิน มีการตัดแบ่งเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม จะว่าทำเป็นกระเบื้องดินเผาก็ไม่น่าจะใช่ อันนี้ง่ายเลยอ่ะ เป็นโรงงานผลิตโค้กแน่ๆ ฮึเป๊ปซี่สิ ว่าแต่ยืนดูอะไรกันตาเอง โผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะ ยังกะลิปแน่ อุ้ย texture นุ่มนิ่มเด้งดึงแบบนี้ ถ้าไม่ใช่วุ้นก็เป็นเต้าหู้แหละ ใส่พอดีกระบะเป๊ะ นี่เขาเอาทองคำเปลวมาตกแต่งผมใช่ไหมครับ วงการทำผมไปไกลถึงเพียงนี้แล้วหรือนี่ มองมันผ่านแอบเหมือนทรายเปื้อนหัว แป้งที่เขาผสมออกมามันคล้ายพวกกาวแป้งเปียกเลยครับ แต่พอปั้นเป็นก้อนแล้วดูน่ากินน่ากิน สีมันเหมือนเงาะปอกเปลือกเลย นั่นน่ะ เออ เออ เอ้านึกว่าจะเทอีกปะเธอ แม่โชคดีอย่างนี้ ไม่สนใจซื้อลอตเตอรี่ไว้เสี่ยงโชคสักใบเลยแฮ่นั่นมันโชคดี ว่าแต่นี่มันคือเครื่องผลิตอะไร ใช่สกรูแบบหัวจมกลมไหม เออ เข้าใจคิดเนอะ เอาหินมาทับไว้ แล้วก็ดึงแป้งยืดไป พอได้ที่แล้วก็ตัดชับ แล้วเอาเส้นแป้งไปลงหม้อต้ม นี่ถ้าไม่ได้เห็นไอ้เครื่องนี้กำลังตัดเซาะโลหะให้เป็นร่องนะครับ ผมคงคิดว่ามันเป็นฟันเฟืองอ่ะ มันคล้ายเกี๊ยวทอดเลยแฮะ แต่แผ่นแป้งมันดูใสๆอย่างกับพลาสติกอ่ะ เป็นอาหารอินตราเดียปุ่นนี่ มีเมนูอื่นด้วยคล้ายๆกันเลย ทอดน่ากินจุง ไส้สุกปะเนี่ย มีการบรรจุใส่ไหไว้ด้วยอ่ะ เหมือนเป็นการหมักอะไรสักอย่าง ใครทราบบ้างครับว่าที่นี่เขาผลิตอะไร หมักอะไร อย่าตอบว่าหมักดองนะ สีมันเหมือนไม่ใช่ของกินนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่เครื่องปั้นแป้งให้เป็นก้อน เห็นบ่อยๆ สะดวกดีนักแล เอาโลหะที่เผามาใหม่ๆร้อนๆ มาใส่ในเครื่องขยายให้เป็นห่วงแบบนี้ จะทำเป็นกำไรหรือเปล่า ถ้าไม่ทำกำไร อย่างน้อยก็ขออย่าขาดทุนแล้วกัน เล่นไปก่อน เป็นการเอายางนะครับ มาใส่เตาใส่แม่พิมพ์ เพื่อขึ้นเป็นรูปทรงที่ต้องการนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ กลายเป็นยางแผ่นเล็กๆที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สวยงาม เป็นการเอาพลาสติกใสใช่ไหมที่มันอ่อนตัวจากการถูกความร้อน มานาบลงไปบนแม่พิมพ์ ที่มีรูปทรงคล้ายกระบอกน้ำแล้วยังไงต่อหุ้มไว้อย่างนี้เลยเหรอ มันเป็นการผลิตท่อโลหะแน่ๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นโลหะแบบไหนนะครับ เป็นเหล็กเคลือบสังกะสีหรือเปล่า อันนี้ผมซุยนะ งัดขึ้นมาทีควันนี้ขโมงชงเชงชงเชงเลย โว้ที่เขาจ้วงขึ้นมานั้น มันคือเต้าหู้หรือเปล่าครับ นึกอะไรไม่ออกกูบอกเต้าหู้ไว้ก่อนเลย ก็มันจับตัวกันเป็นก้อนๆแบบนั้นน่ะจะเป็นอะไรไปได้ล่ะเนาะคงไม่ใช่โยเกิร์ตหรอกมั้งแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการนำแป้งมาใส่ในภาชนะที่เจาะรูไว้ หรือว่าการให้แป้งมันไหลผ่านรูลงไปในหม้อต้ม มันก็ดูคล้ายวิธีการทำเส้นขนมจีนเลย ต่างกันแค่ชนิดของแป้งที่ใช้ น่าจะเป็นผักกวางตุ้งนะครับ เป็นหนึ่งในผักที่ผมชอบกินมาก เหมาะเอาไปทำเป็นซุกี้ชาบู หรือจะใส่ในมาม่าต้มก็ดูเข้ากันดี แต่ผมหาซื้อตามตลาดแถวบ้านไม่ค่อยมีเลย ต้องไปซื้อในห้างแพงหน่อยแต่อร่อยแน่ What the heck นี่มันเครื่องผลิตอะไรกันนี่ ที่เจ๊แกดึงออกไปเมื่อกี้คล้ายๆผ้าเลยอะแต่ไม่น่าใช่หรอก หรือเปล่าเจ๊ก็ดึงออกซะไวเชีย คลิปนี้ก็เป็นการนำยางนะครับ มาใส่ในเตาแม่พิมพ์ เพื่ออัดขึ้นรูปให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ ยางที่ได้จะออกมาเป็นแบบไหน ไปเบิ่งกันน้ำแน่ ออกมาเป็นห่วงยางขนาดมินิ เป็นการนำน้ำตาลนะครับ มาเคี่ยวแล้วก็มายืดให้เป็นเส้นๆ เหมือนสายไหมโรตีสายไหมอ่ะ อันนั้นก็ทำมาจากน้ำตาลเช่นกัน พอพันกระบวยจะหนำใจแล้วก็เอาไปตกแต่งบนอาหาร ไปดูการทำขนมฟักทองสไตล์พี่จีนกันครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า เป็นตาแซบอีหลี มันดูคล้ายๆขนมตาลเลยครับ แต่สีจะเข้มกว่า ต้องอร่อยแน่ๆ เป็นการเอาเชือกฟางมามัดสายไฟ ให้มันเป็นระเบียบ ให้มันเป็นโบเหรอ ไม่เอาโบสีแดงได้ไหม เพราะว่าเห็นโบแดงแล้วมันแสลงในใจ เห็นยามใดใจหายามนั้น ในหม้อนั่นก็เป็น เต้าหู้อีกแล้วเหรอ ผมก็ไม่อยากคิดว่าเป็นเต้าหู้หรอกนะ แต่ texture มันได้อะให้น้ำเยอะจุงอาจจะเป็นของหวานก็ได้นะ นี่มันถ้วยทองนี่นา ดีเลยครับ ขอยืมมาทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยหน่อย จะบ้าเหรอไม่ใช่ยาหม่องถ้วยทอง อุ้ย มันเหมือนแผ่นแป้งมากกว่าแผ่นมาร์กหน้าซะอีกนะครับเนี่ย อุ้ย อิจฉาผิวหน้าเจ๊แกจริงๆ หน้าเนียนใสเวอร์ แทบไม่เห็นรูขุมขนเลย อันนี้ดูยากจังว่าเขากำลังกวาดเศษอะไร มันเป็นเม็ดค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว มันคล้ายพวกเศษหินกรวดเลย แต่คงไม่ใช่หรอก เอาเทคนิคการวาดรูปวงรีโดยที่ไม่ต้องใช้วงเวียนมาฝากกันครับ โอ้ คณิตศาสตร์จงเจริญ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับว่าเขากำลังประกอบอะไร อ๋อ รู้แล้ว เขากำลังประกอบชิ้นส่วนที่เป็นโลหะครับ อุ้ย คุณผู้ชมอย่าทำสายตาแข็งกร้าวอย่างนั้นสิ อันนี้มาซื้อหรือมาปั่นกันเนี่ย แป้งมันคล้ายแป้งโรตีเลยนะ มีการทาซอสด้วย โรยงาอีกต่างหาก เฮ้ย มันเป็นเตาอบเหรอ นึกว่าเป็นเตาแผ่นเหล็กร้อน คาดไม่ถึงเลย ไปดูการทำก้อนอิฐแบบคลาสสิกกันครับ อูมามิ มีการปั๊มโลโก้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่หลับช่วยผมดูหน่อยสิครับว่า รูปที่เขาวาดด้วยปากกาเคมีนี้ มันคือรูปอะไร เชื่อไหมผมใช้เวลาในการดูคลิปนี้อยู่ 2-3 รอบเลยครับ กว่าจะดูออกว่ามันคือการตัดปลายท่อ นี่ถ้าไม่เห็นตอนกำลังปั้นแป้งนะ ผมคงคิดว่ามันเป็นลูกชิ้นหมูเป็นแน่แท้ ดูเขาปั้นง่ายๆเนอะเด็ดปึ๊ดเด็ดปึ๊ด ไปชมความโหดของเครื่องดัดเหล็กเส้นกันครับ ดัดทีเดียวพร้อมกันได้8เส้นเลยอ่ะ โหดปะล่ะ ขนาดผมใช้มือดัดลวดแข็งๆนะ ยังดัดยากกว่าไอ้เครื่องเนี้ยดัดเหล็กเส้นเยอะเลย พูดเพื่ออะไรวะกู เป็นการเอาดินที่ผสมไว้นะครับ มาอัดขึ้นรูปโดยใช้แม่พิมพ์นะครับ มันคือดินใช่ไหมใช่แหละ อุ้ย เหมือนมันแลบลิ้นเลยอะ ไปดูเขาเจ๊แกขุดดินเพื่อทำเป็นร่องน้ำกันครับ มีความมานะมานีปิติชูใจมาก มีการเอาดินที่ขุดขึ้นมามาโปะที่ต้นไม้ด้วย อะไรกันนี่ แค่ผมเห็นดอกไม้สีม่วง แต่ทำไมมันรู้สึกง่วงจัง อ้อรู้แล้ว ไม่ใช่เพราะดอกไม้หรอก เป็นเพราะตอนที่ผมภาคนี้จะตี 2แล้ว ไปชมการเก็บเกี่ยวสุดอลังการกันครับ ใช้รถบรรทุกตามเก็บตั้ง2คัน อลังการปะล่ะ ว่าแต่เขาเก็บเกี่ยวแล้วป่นเป็นผุยผงเลยเหรอ มันคือต้นอะไรกันนี่ คล้ายต้นหญ้าเลย อันนี้แถวบ้านไม่เรียกมีดนะ เขาเรียกมีด คือใหญ่คักเติบ ยังกับมีดเครื่องประหารหัวสุนัขอ่ะ เอาใช้ในการตัดซอยแป้งให้เป็นเส้นโดยเฉพาะ เส้นสรวยสวยเก๋เชียว
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน